รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยน้ำแร่เพอร่า เครื่องทำน้ำอุ่นระบบดิจิตอลจากอิเล็กโทรลักซ์
ถึงเวลาแห่งความสุขมาเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวกันอีกครั้งค่ะ
ต้อนรับเดือนแห่งความรักเรามาแพ็คกระเป๋าขึ้นเหนือไปเก็บไอหนาวกับจุดหมายปลายทางของเรา จังหวัดเชียงรายครับ
ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปเก็บความทรงจำดีๆพร้อมๆกันเลยค่ะ
夏の記憶に思い
อรุณสวัสดิ์เชียงรายค่ะ
อรุณสวัสดิ์เชียงรา ย โอ้โหนี่เป็นแสงแรกนะครับของเช้าวันอาทิตย์ที่เชียงรายเลยครับผมที่นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายครับบรรยากาศดีมาก
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ดู
ที่มาเชียงรายแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งสวนผลไม้สวนดอกไม้ไร่ชาที่เราเห็นนี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะเขามีกิจกรรมใหม่ๆอีกเยอะเลยค่ะ
จริงสวยจนอยากจะชวนทุกทุกคนนะไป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 เตอร์ไปแอลไปเตอร์ไปแอลจังหวัดเจียงไฮ้
โอ้โหงั้นขี่จักรยานไหม
ไป มันทำไมรุ่นนี้มันอ๋อ
เฮ้ยขี่ทางนี้สิ <laughs>
โอเค ไปกัน
โอเค
ไป ไปเตอร์ไปแอลแต่เราเคยได้ยินว่ามันร้องว่ามานะ ยีราฟยีราฟน่ารักมาก
จะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะคะที่เชื่อว่าเด็กๆมาจะต้องชอบเลยเพราะว่าเป็นเหมือนแบบ
อุ้ยอันนี้ ครับ
สวนสัตว์เล็กๆเนอะที่เราเห็นเนี่ยก็จะมียีราฟแล้วก็มีม้าลายค่ะ
มีนกซันควอนัวนะครับมีวัววาตุซี่ด้วยซึ่งเป็นวัวของแอฟริกาไม่เคยเห็นเหมือนกัน
หน้ามันยาวๆเหมือนเต๋อเลยอะ
ชมใช่ป่ะ
ชม
ตอนเรามาเซลฟี่กับยีราฟไหม
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสามเย้ น่ารักมาก
เฮ้ยจะบอกว่าเมื่อต้นปีถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้นะคะว่าเต๋อเบี้ยวเราไม่ยอมไปทริปที่ให้เป๊กไปแทนเพราะฉะนั้นเต๋อมีความผิดติดตัว
แล้วต้องแก้ไขยังไงอะ
ต้องทำกิจกรรมสุดโหดของที่นี่
อย่าบอกนะให้เราสู้กับยีราฟตัวต่อตัว
ไม่ได้สู้กับยีราฟไงเต๋อแพ้อยู่แล้ว
จะบอกเราเปล่าว่าคืออะไร
ไม่บอกเดี๋ยวให้ไปเห็นเองเลย เอ๊ะนี่ถึงแล้วเต๋อเป็นยังไงนี่ฐานที่เราจะมาเล่นกันนะคะ
อืม
ป๊อตหรือเปล่ากลัวไหมเนี่ย
โอ้โห เรื่องป๊อตไม่ต้องมาพูดกับผม ถ้าเรื่องป๊อตไปคุยกับทางโมเดิร์นด็อกได้
นั่นมันป๊อต
ฉายาของเราคือ Terchantavit สิทธิ์เจ้าเวหา นกพิราบบินมายังบินมากราบฉัน
เพอเจอร์มากเลย
คือความสูงแค่นี้ทำอันตรายไม่ได้อยู่แล้ว
ก็จะเป็นกิจกรรมโซนใหม่ค่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เล่นว่า
ครับ อืม
zipline ค่ะโหนสลิงไปแล้วก็ชมวิวรอบไร่สิงห์ปาร์คไงล่ะค่ะ
ไฮไลท์ของเราจริงๆก็คือเราจะไล่ชมวิวไปตามจุดต่างๆ มันจะมีสี่ฐานด้วยกันครับเดี๋ยวนะขอเราสื่อสารกับนกพิราบก่อน
ค่ะ มันไม่มีหรอก
ไม่ไม่เราบอก
ไม่ไม่เต๋อไปเลยก็ได้หนูอุปกรณ์พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมอะไรยังไม่ติดอะไรเลย
ถึงแล้วรางวัลสำหรับผู้กล้า
ขอบคุณมากจอย ต่อไปนี้เรียกเราว่า Terchantavit สิทธิ์นกพิราบนะ
ตะกี้ไม่ให้นกพิราบมันกราบเลยอะ
เราสิทธิ์นกพิราบเราก็หวยกับนกพิราบไปดิ
<laughs> คือจะบอกว่ามันสวยกว่าที่คิดเยอะเลยเนอะแล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยนะคะแล้วมันก็จะค่อยๆลงมาเนอะคือไม่ได้เร็วมากค่ะ
ต้องลองดู โอ้พอได้เล่นกิจกรรมมาเหนื่อยๆแล้วก็ได้ดูใบชาสวยๆแล้วดื่มน้ำแร่เนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะเลย
แต่วิวสวยมากจริงดูดิตรงนี้ก็สวยหุยแต่ว่าพูดถึงนะคะเราดูบรรยากาศเห็นไร่ชาแบบนี้นะอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่ค่ะคือการไปจิบชาที่เก็บมาสดๆจากต้นนี้เลย
จริง หืม โอเค go go go
อะไรอะไรอะไร ริกกี้มาตินไง
ไปเลยไปไปไป
ริกกี้มาตินไงเต๋อ
ใช่แต่มันเคยมากเลยตรงนี้นานแล้วอะวิวสวยดี
โอ้ย
โอไฮโอโกไซมา
อ๋อไฮโอโกไซมาส
โอไฮโอโกไซมาสอันนี้คือเป็นโซนของการชิมชาใช่ไหม
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
คะ
วันนี้เรามีชาที่เป็นความภูมิใจของไร่เราเลยค่ะ
ครับ
เป็นชาของมารุเซนค่ะ
ครับ
มีสามตัวด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อืม
มีเป็นชาเซนฉะมัทฉะแล้วก็ชาชงเย็นค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
อืม
คือที่เขาบอกว่าชามารุเซนเนี่ยครับเป็น
ค่ะ
ความภูมิใจของที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืม ยังไงคะ
เพราะว่าเป็นชาเขียวญี่ปุ่นที่ปลูกและผลิตได้สำเร็จทุกกระบวนการในไร่นี้เองเลย
โอ้
และที่สำคัญนะเป็นครั้งแรกด้วยครับที่เป็นชาเขียวญี่ปุ่นที่ปลูกนอกประเทศญี่ปุ่นและสำเร็จ
โอ้ยตื่นเต้นเนาะ
ก็เลยภูมิใจมาก
และที่สำคัญค่ะเขาจะให้คนในท้องถิ่นเนี่ยนะคะมาดูแลในกระบวนการผลิตก็จะเป็นการ
ครับ อืม
สร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นด้วย
อืม
อืมอันนี้คือแบบไหนคะ
อันนี้เป็นเซนฉะค่ะ เป็นชาใบนะคะ
อ๋อ
อืม
เป็นชาเขียวต้นตำรับของเราค่ะ
อืมอุ้ยหอมอ่ะ
คือหอม
ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นมัทฉะนะคะ
อืมอืมอืม
เป็นชาเขียวทั้งใบที่บดเป็นผงค่ะ ตัวนี้ชาวญี่ปุ่นเขาจะเชื่อว่าทานเพื่อสุขภาพค่ะเพราะว่าเหมือนเราได้ทาน
ค่ะ
อืม
ใบชาทั้งใบเลยค่ะ
อ
อืืม
ม
อืม
นี่ค่ะ
ไหมคะ
ตัวนี้เป็นชาเขียวชงเย็นค่ะคือตัวนี้สะดวกมาก
ครับ
คือสามารถโยนถุงชาลงไปในน้ำเย็นได้เลยค่ะ ไม่ต้องชงผ่านความร้อน
อ๋อเหรอครับ
โอ้ยดีเนาะ
แล้วเพียงแค่เขย่าเท่านั้นเองค่ะ
เหรอครับ ครับ
เมื่อแต่นี้หอมมากเลยลองดูดิ
เฮ้ยหอมอ่ะอันนี้หอมมากอืม
เออ อันนี้คือจะบอกว่ารสชาติแบบเข้มข้นมากค่ะ
เนาะขอดมอีกทีนึงมา
สำหรับคนที่แบบชอบทานชาคือกลิ่นหอมมากแล้วก็เข้มข้นเลยเพราะเขามีใบชาบดลงไปเลยเย็นนี้คนไทยน่าจะชอบเนอะเพราะเราชินกับการกินแบบชา
หอม อืมอืมทานง่ายเลย
ใช่แล้ว
เย็นอะ ที่สำคัญคือเป็นชาเขียวแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลด้วย
อืม อืม
ช่วงหน้ามาพิสูจน์ความอร่อยร้านริมทางเจ้าดังของเชียงรายกับเมนูต้มเลือดหมูผักจิงจูฉ่าย อร่อยเด็ดสมคำล่ำลือขนาดไหน อีกสักครู่เจอกันค่ะ ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
โอ้ยตื่นเต้นอยากกินแล้วอะ
กลิ่นหอมมากเลยนะน้ำซุปอะ
เนาะ ใช่เดี๋ยวเรากินข้าวเปล่าๆไปก่อนไหม
ไม่เอารอกลับสิ
ก็ได้
มาแล้วครับเกาเหลาเลือดหมูครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมจานเบลเลอร์เลย้
โอ
อันนี้เกาเหลาเลือดหมูนะครับก๋วยจั๊บน้ำใสครับผม
ก๋วยจั๊บน้ำใสของผมขอ
ขอบคุณค่ะ
ครับทานให้อร่อยนะครับ
บคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาที่ร้านอร่อยริมทางซึ่งขึ้นชื่อมากของเชียงรายครับ
ค่ะ
ก็คือร้านเจ๊สหรสนะครับซึ่งเป็นร้านเกาเหลาเลือดหมูซึ่งเปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีครับ
โอ้
และที่นี่ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสาขาที่สามที่ที่ตำบลนางแลนั่นเอง
ที่นี่ไม่ใช่แค่ชามใหญ่นะคะแต่ว่าทุกอย่างดูดิใหญ่มากดูซี่โครง
ครับ ใหญ่มากๆจริง
นี่ค่ะที่เสิร์ฟมานะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการสั่งพิเศษค่ะก็จะเป็นเหมือนซี่โครงที่เขา
นี่ครับ นี่นี่นี่
แบบตุ๋นมานานๆหลายชั่วโมงใหญ่มากอย่างถ้าสมมติเป็นเกาเหลาเลือดหมูนะคะก็จะพิเศษมากค่ะที่นี่ค่ะก็จะใช้เป็นใบจิงจูฉ่ายนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรจีนค่ะก็เป็นเจ้าแรกในจังหวัดเชียงรายเลยที่ใช้นะคะมาช่วยเหมือนเรียกว่าดับคาวต่างๆของหมูอะค่ะ
ครับ ฮะ อืม
ให้มันไม่มีกลิ่นคาวนะคะแล้วก็เขาบอกว่ามันช่วยทั้งในเรื่องของแบบระบบเลือดช่วยปรับสมดุลร่างกายช่วยแบบว่าขับแก๊สในกระเพาะลำไส้อะไรคือประโยชน์เยอะมากจริงๆอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเหมาะแล้วที่จอยสั่งจานนี้ไป
จอยรักสุขภาพใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่าจอยอยู่ในวัยที่แบบมันเลือดจะไปลมจะมาอยู่แล้วไงคือแล้วหลังๆจอยอารมณ์ขึ้นลงมากจอยจะไม่รู้ตัว
เต๋อ เต๋อ
นี่ไงเห็นไหมไม่
จอยยังไม่ได้อยู่ในวัยนั้นเลย
เราเป็นห่วงสุขภาพจอยแบบทานแบบสมุนไพรจะได้แบบเอออารมณ์ดีนะที่นี่ครับไม่ได้มีแค่เฉพาะเกาเหลาเลือดหมูสำหรับคนที่ชอบทานแบบเส้นเนี่ยเขาจะมีก๋วยจั๊บน้ำใสด้วยมันจะเป็นเส้นเซี่ยงไฮ้ขนาดเส้นยังใหญ่เลยใหญ่มากครับจริงๆผมไม่ต้องทานข้าวก็น่าจะอิ่มแล้ว
ค่ะ จริง
หืม โอ้เครื่องในไม่คาวเลย
เหรอ
ไม่คาวเลยครับ
ชอบน้ำซุปเขาว่าคือรสเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลยจริง
เนาะ อืมโอ้คือตัวหมูเข้าไปหมักกับเครื่องเทศจนมันมีรสชาติแบบซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูแล้วมันนุ่มมากแล้วพอเคี้ยวไปปุ๊บโอ้โหละลายเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ๆจริง จะบอกว่า หมูชิ้นๆเขาก็นุ่มนะคะคือเขาเหมือนหมักทุกอย่างได้นุ่มมากค่ะ
ใช่ครับ โหอร่อยอร่อย
ว่าจริงจูฉ่ายมันทำให้แบบว่าน้ำซุปมันหอมขึ้นด้วยเนอะแต่ตัวมันไม่ได้มีรสชาติอะไรมากเนอะกินง่ายเหมือนใบตำลึงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม อืม
เป็นยังไงบ้างครับคุณเต๋อรสชาติถูกปากไหมครับ
โอ้โหถูกปากยังน้อยไปครับถูกใจด้วยครับคือถ้าผมมาเชียงรายอีกผมมาซ้ำอีกแน่นอนครับอร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมร้านสหรสวันนี้นะครับ
ครับผมอร่อยขนาดนี้นะครับผมมี gift set ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้นนะครับมามอบให้คุณอังกฤษด้วยครับ
ครับขอบคุณมากคร
ครับผัมถ้าแฟนๆเปรี้ยวปากจะมาเช็คอินที่ร้านเนี่ยมาทางไหนดีครับ
บ ก็ร้านถ้าเลยสี่แยกราชภัฏเชียงรายมานะครับยูเทิร์นที่สองนะครับยูเทิร์นปุ๊บอยู่ซ้ายมือเลยครับสำหรับท่านที่มาที่ร้านในวันนี้นะครับเรามอบโปรโมชั่นพิเศษนะครับส่วนลด
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกท่านเลยครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นต้องรีบมากันเยอะๆเลยครับอร่อยด้วยได้ส่วนลดด้วยแต่ว่าตอนนี้ครับน้องออนรอ check-in ความอร่อยแล้วกับช่วง Go On Check In ครับ
ช่วงอร่อยต้องลองกับข้าวไทยตราพันธุ์ดี ออนพามานั่งเรือรับลมกันที่บางขุนเทียนชายทะเลค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อสู่ทะเลอ่าวไทย นั่งเรือชมนกชมไม้เพลินซะจนน้ำย่อยทำงานแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลามาเช็คอินร้านอร่อยกันที่ร้านครัวใบไม้ชายคลอง ตามออนเข้าไปข้างในร้านกันเลย
อุ้ยสวัสดีคะโอ้กลิ่นแบบนี้นี่แกงส้มของโปรดออนชัวร์เลยใช่ไหมคะ
สวัสดี่ค่ะ ใช่เลยค่ะ เนี่ยเมนูเด็ดของใบไม้ชายคลองเลยนะคะ
ฉันนั่งด้วยกันเลยค่ะก่อนที่ออนจะมาร้านนี้เนี่ยโอ้โหได้เช็คข้อมูลมาก่อนคนรีวิวเยอะมากโดยเฉพาะซีฟู้ดเนี่ยมาที่นี่ต้องสั่งเลย
ค่ะๆ ๆ ค่ะ
อะไรที่เป็นทีเด็ดทำให้ร้านเรานะคะมัดใจลูกค้าได้ขนาดนี้
ค่ะ ความอร่อยแล้วก็ความสด เพราะว่าของเรามันมาจากที่เราเลี้ยงของเราเองอะค่ะ ค่ะรสชาติอาหารของเราเนี่ย
อืม
ก็ทำของเราด้วยฝีมือของพวกเราเอน เองอะค่ะ
อืมงั้นเอาตรงนี้ก่อนเลยนี่คืออยู่ตรงหน้าออนชิ้นใหญ่มากอันนี้คืออะไรคะ
เชิญค่ะ อ๋อ อันนี้ทอดมันสองหน้าลูก
ทำไมสองหน้าอะคะ
ค่ะ มันเป็นทอดมันหน้าปลาข้างหนึ่ง แล้วหน้ากุ้งข้างหนึ่งค่ะ
อ๋อ
คลุกเราตีเองนะคะ เราจะทานกับสลัดผักนะคะ เป็นไงคะ
อืม
แปลกไหมคะ?
อืมแปลกดีค่ะแต่ว่าคือจะมีความเหนียวของปลากรายใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะมีความแบบกรุบๆของความเป็นทอดมันกุ้ง
ค่ะ ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติโอเคมากเลยอร่อยมากเลยค่ะมาเมนูนี้ดีกว่าค่ะอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้คือหมูตกครกค่ะ เป็นเมนูส้มตำนะคะ
ค่ะ
ใช้ถั่วฝักยาว ใช้แครอท
อ๋อ
และใช้ก้านคะน้าค่ะ
แล้วก็กินกับเป็นหมูทอดหมูกรอบแต่ว่ามาที่เมนูเด็ดที่ออนตามกลิ่นมาดีกว่านะคะนี
ค่ะ อันนี้รสชาติลูกทุ่ง
่
ลูกทุ่ง
โอ
น้ำพริก้ตำกันเอง
แต่ว่าข้างในนี่ไม่ลูกทุ่งเลยนะคะเพราะว่าปูไข่ใช่ไหมคะ
ไม่ลูกทุ่งเลยค่ะ ปูไข่ค่ะ
คือไข่ปูแน่นมากคือชิ้นใหญ่มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ขออนุญาตกินกับข้าวสวยแล้วกันนะคะ
แล้วเรากินข้าวที่มี
อืม
ความสวย ความหอมความนุ่ม
อืม คือไข่ปูนี่เป็นชิ้นๆเลยนะคะส่วนแกงก็รสชาติเข้มข้นมากยิ่งทานคู่กับข้าวสวยนะคะที่ทางร้านเนี่ยพิถีพิถันในการคัดเลือกใช้ข้าวพันธุ์ที่ดีจากแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะยิ่งทำให้อร่อยมากขึ้นไปอีกเลยค่ะวางช้อนไม่ได้เลยขอกินต่อเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยขนาดนี้นะคะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะออนก็มี gift set จากข้าวไทยตราพันดีมามอบให้ด้วยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และถ้าสมมติว่าแฟนๆรายการอยากจะมาเช็คอินค่ะมาได้ยังไงคะ
ร้านเราเนี่ยค่ะ วิ่งตามถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ สุดถนนเทียนทะเลเลี้ยวซ้ายครัวใบไม้ชายคลองค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ แฟนๆรายการถามมาค่ะว่าเวลาที่ถ่ายแล้วมีเลือดปนออกมาด้วยเนี่ย จริงๆแล้วมีสาเหตุมาจากอะไรเหรอคะ
บ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจว่าถ้าเป็นเลือดออกเวลาถ่ายเนี่ยมักจะเป็นริดสีดวง แต่จริงๆแล้วเนี่ยพบประมาณแค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง สาเหตุมันมีได้หลากหลายนะครับ ตั้งแต่เลือดออกจากภายในลำไส้ หรือในบางคนเลือดออกจากในกระเพาะเช่นมีแผล หรือบางท่านมีเนื้องอกอยู่ภายในลำไส้ หรือมีสาเหตุอื่นๆอีกได้
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีวิธีรักษายังไงได้บ้างเหรอคะ
ขั้นแรกที่ต้องทำคืออาจจะต้องไปตรวจก่อนว่าเลือดเนี่ยออกจากอะไรกันแน่ ที่เราไปตรวจแล้วพบว่าอ่าเลือดออกจากแค่ริดสีดวง การรักษาของเราอาจจะใช้เพียงแค่ยาเหน็บบริเวณทวารหนัก แต่ถ้าเป็นเนื้องอกเราก็จะใช้การตัด ซึ่งถ้าเนื้องอกไม่ใหญ่เราตัดได้ด้วยกล้องได้ แต่ว่าถ้าขนาดใหญ่ขึ้นอาจจะต้องใช้การผ่าตัดร่วมด้วย ก็อาจจะอยากฝากเอาไว้นิดนึงว่าถ้าเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอะฮะอยากให้ทุกคนนะคอยสังเกตอุจจาระตัวเอง ควรจะมาตรวจเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าสาเหตุเป็นอะไรกันแน่ และจะได้รักษาให้ถูกต้องต่อไปครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ
ขอบคุณครับ
หมายเลขผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ช่วงหน้าไป check-in love สวนคลาสสิกสไตล์ colonial ริมแม่น้ำกก และเมนูของหวาน homemade แสนอร่อย ฟินส่งท้ายกันเลยจ้า ร่วมเช็คอินโดยพริกไทยตาไร้ทิพย์
เต๋อขนมมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เร็ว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 โอ้
โอเคโอเค โอ
ยดูด้
ยิ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบใช้ชีวิตอยู่ในฝันเลยอะคือแบบพื้นที่เขียวขจี มีต้นไม้สวยงาม ขนาบด้วยแม่น้ำที่แบบอื้อหือไหลเอื่อยๆ เรารู้สึกเหมือนเราแบบเป็นชายกลางอะตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นชายกลางเลย
เออก็พดก็นั่งอยู่นี่ไงคะ
คือจริงๆจอยอาจจะเป็นโพสแต่ว่าตัวจริงของจอยจริงๆ คือแบบหญิงเล็กอะ
เต๋อ
ก็จะนะ
อยากจะเป็นชายน้อยปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่หญิงเล็กตรงไหนเนี่ยหญิงเล็กเลยเนี่ยนี่มันรุนแรงขนาดเนี้ย
<laughs> นี่อย่าเพิ่งเพ้อคือจะบอกว่าแนะนำร้านคุณผู้ชมก่อนนะคะร้านที่เราสองคนพามาค่ะชื่อร้านมโนรมนะคะเขาก็จะเป็น
อ้าวครับ อืม
ร้านริมแม่น้ำกกสวยมากเลยเนาะแล้วข้างหลังค่ะก็จะเป็นตึกสไตล์
ใช่
colonial ค่ะแล้วก็คือชอบมากคือเขาต้นไม้ดอกไม้เยอะมากที่นี่
อืมแล้วมาขนมที่นี่ทั้งทีนะครับ ขนมเขาก็เด็ดมากครับ
ค่ะ
อันนี้คือโรมะพร้าวอ่อน
น่าทานมาก
หอมหวานมันมาก อันนี้ก็เป็นน้องใหม่เลย คือโรชาเขียวครับ โรชาเขียวนี่ชาเขียวก็เป็นชาเขียวของพื้นที่ที่เชียงรายเลยด้วยนะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบความสดความหอมมันนี่ต้องแบบสุดจริงๆ
อันนี้นะคะที่เต๋อมาไม่รู้เต๋อทันเห็นควันหรือเปล่าเป็นไอศครีมหม้อไฟเออเขาก็จะเป็นไอศครีมเหมือนไอศครีมกะทิสูตรโบราณเลยนะคะแล้วก็จะมากับพวกเหมือนสลิมถั่วเสิร์ฟมาในหม้อทองเหลืองแล้วก็เป็นแบบกิมมิคให้หมิ่มไดไอซ์ออกมา
อืม เห็นเห็น อืม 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 อุ้ยจะบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลยจอย
เป็นไงบ้างโล
คือมะพร้าวมันเข้มข้นมากแล้วมันหอมเนยมากเลยอ่ะ
รอรอรอ
อือ
ชอบกินเค้กมะพร้าวมากเลยอะ
อืม
อืม
เนาะมันหอมเนยเข้มข้นมาก อร่อยมาก
อืม
หืม
ชาเขียวก็ดีมากคือตัวเนื้อเค้กเขานุ่มเหมือนกันค่ะแต่ว่า
ครับ
ชาเขียวก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวซึ่งมาเสิร์ฟกับถั่วแดงมันเข้ากันมากอยู่แล้ว
อืม อืมอ๋อมีถั่วแดงด้วย
ใช่มาถึงไอไอศครีมบ้างนะคะเขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้ด้วยนะคือเราสามารถเติมได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นลูกชิดข้าวโพดทับทิมกรอบ
อืม ครับ อือหือครับ
หืม
คือหวานมันอร่อยแล้วทานกับเครื่องนี่เข้ากันมากเลยอะ
จริงแต่ต้องบอกว่าของเขาอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ
ครับ คือเอาตรงๆคือเลือกไม่ถูกเลยแหละให้คุณผู้ชมเป็นฝ่ายเลือกดีกว่านะครับโหวตเข้ามาเลยครับว่าเมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่ได้คะแนนสูงสุดนะครับสองสายแรกครับเรา
ค่ะ
voucher มาทานที่ร้านนี้มูลค่า หนึ่งพัน บาทเลย
และห้าสายต่อไปนะคะจะได้เป็นสมาชิกหนังสือ
ครับ
Air Kitchen ฟรีหนึ่งปีเต็มค่ะก็
อืม
มาเช็คอินกันได้นะคะร้านอยู่ในโครงการละอองความสุขค่ะก็คืออยู่ริมแม่น้ำกกสวยงามมากๆค่ะ
เหมาะมากเป็นละอองความสุขจริงๆ
เฮ้ยถึงแล้ว
เออจอยจอยจอย
ค่ะ
ไหนจอยบอกว่าจะพามาดูมือถือไงนี่มีเห็นมีแต่บัวลอยเนี่ย
ก็นี่ไงสวัสดีค่ะป้า
สวัสดี
เอา
อ้วน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามีอะไรบ้างอะจ๊ะ
คุณจอยทานอะไรคะของป้ามีบัวลอยผลไม้รวมบัวลอยไข่เค็มบัวลอยไอศครีมบัวลอยงามะพร้าวแต่ที่เด็ดคือไข่เค็มกับไอศครีมอะไรดีคะ
เอา
อ๋อ
เอาไอศครีมค่ะ
ไอศครีม
แล้วมีมือถือขายด้วยป่ะครับ
ไม่มีค่ะรอแป๊บหนึ่ง
จอยแล้วอะไรอ่ะจอยบอกให้เรามา
รอแป๊บหนึ่งนะคะลูก
ก็คือเดี๋ยวถามป้าอ้วนดีกว่าคือเขาฉายาว่า
นะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
บัวลอยป้าอ้วนมือถือคือที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นต้นตำรับบัวลอยเลยของเชียงรายคือใครมาก็ต้องทานเลยดิไม่ใช่แค่คนไทยนะต่างชาติก็มีด้วย
โอ้นี่คนเยอะมาก
อันนี้บัวลอยไอศครีม
ฮะ
เต๋อสงสัยมาก
นี่
อ้าวสงสัยใช่ไหมลูกอันนี้ค่ะมือถือ
เลยค่ะ ว่าทำไมต้องเป็นมือถือ
มือถือครับ
ค่ะ ถ้าคุณเต๋อไม่ถือทานแล้วคุณเต๋อจะทานได้ยังไง
อ๋อนี่ไงก็ผมก็คิดอย่างนี้แต่แรกเลยก็คือผมพยายามบอกจอยอยู่เหมือนกันครับว่า
เข้าใจไหม ก็คือแบบ จอยก็บอกแล้วคือมันไม่ได้มีคือแบบมีโต๊ะเก้าอี้นั่งไงคือให้ใช้มือถือแล้วก็ยืนกินอะไรอย่างงี้
อ๋อ อุ้ยแล้วนี่เป็นเครือข่ายอะไรอ่ะ
อันนี้ไอศครีมของจอย
ของผมเป็นไข่เค็มนะครับอ้วนครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ยเอ๊
ไม่แล้วหัวใจสำคัญของการทำบัวลอยให้ลูกค้าติดใจมันคืออะไรคะป้าอ้วน
ครับ
ทุกอย่างของป้าทำเองอะค่ะ
มาถึงทำสดใหม่ทุก
ทำ
อ๋อ
วันอย่างนี้
สดใหม่ทุกวันนะคะ
คือต้องบอกว่าเปิดตั้งแต่ห้าโมงใช่ไหมครับ
แล้วเก๋เนาะ
เปิดห้าโมงค่ะถึง
ห้าโมง
ค่ะ
สองทุ่ม
ถึงสองทุ่มหมดแล้วหมดเลย
ค่ะ หมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
ต้องรีบมา
แล้วคือชอบมากเลยเก๋เป็นภาชนะ
แล้วต่อด้วยอะไรลูก
เนาะ
ใส่ในกะลาแบบนี้เลย
โอ้ดูน่ากินมากเลยป้า
<laughs> แล้วต่ออะไรลูก
ค่ะ
อ้วนขอบคุณมากนะครับ
เท่าไหร่คะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เท่าไหร่
ขอบคุณไม่เอาวันนี้ป้าขออนุญาตเลี้ยงนะคะ
ครับ โอ้โถเอ้ย
อ๋อ
มาเชียงรายมาเชียงรายมาเชียงราย
โถเอ้ย โอ้ยเก็บเร็วๆเก็บเลยเก็บเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
งานอดิเรกค่ะงานจริงคือนอน
โอ้
ชอบชอบ
ขอบคุณครับ อ๋อ มือถือมันอย่างนี้เองจอย โอ้นี่แอบชิมมาแล้วอร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดๆไม่แปลกใจเลยทำไมคนแน่นและเยอะขนาดนี้ดูข้างหลังนี่ครับ อยากให้มาทานกันนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ร้านหาไม่ยากด้วยนะครับ ร้านอยู่ตรงนี้เลยครับ เชียงรายไนท์บาซ่าครับ ร้านแรกเลยครับ
หัวมุมเลย
บัวลอยป้าอ้วนอร่อยจริง
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าจังหวัดเชียงรายนะคะเป็นจังหวัดที่ธรรมชาติสวยงามเนาะแล้วก็อาหารการกินคือตั้งแต่เช้ายันค่ำนี่คือแบบ
ครับ อืม
มีกินตลอดทั้งวันแล้วก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่
สำหรับทริปนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะสายการบินไทยสมายรอยยิ้มคู่ฟ้านะคะที่อำนวยความสะดวกในการเดินทางของเรานะคะแล้วก็ให้บริการนะคะเที่ยวบินสุวรรณภูมิเชียงรายแปดเที่ยวบินต่อวันค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับน่าเสียดายมากหมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วเรากลับมาเช็คเรื่องกิน
อินเรื่องเที่ยว
แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไปช้อปปิ้งกันไม่ใช่มือถือบัวลอย
เปรี้ยวปากเช็คอิน สวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อเหรอเออไปไป
สัปดาห์หน้าต้อนรับวาเลนไทน์กับคู่รักชาวร็อกมะปางและอาจเยสเดย์พาไปเติมความหวานกับร้านอร่อยและโรแมนติก งานนี้หวานทะลุจอแน่นอนจ้า